น้ำตาล พิจักขณาร้องไห้หนักมากไม่อยากไปถ่าย เจอบทดราม่าทุกวันเล่นไม่ได้ เล่นละครมาหลากหลายบทบาทแต่ใครจะคิดว่านางเอกหน้าหวานน้ำตาล พิจักขณา วงศารัตนศิลป์เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่กดดันที่สุดในชีวิตเกี่ยวกับการแสดง ถึงขั้นร้องไห้ไม่อยากไปถ่าย ล่าสุดที่เจอนักแสดงสาวที่มาโปรโมทละครเรื่อง มือปราบมหาอุดที่ช่อง 3 พร้อมเล่าประสบการณ์ถึงการทำงานสุดโหดก่อนหน้านี้ว่า ปีที่แล้วเป็นปีที่ค่อนข้างดิ่งสำหรับตัวตาล เพราะว่า 7 วันเราไม่ได้เป็นน้ำตาลเลย พอมีเวลาว่างเราก็ต้องทำการบ้านสำหรับละครสองเรื่อง อย่างเรื่องมือปราบมหาอุด เป็นผู้หญิงที่ชีวิตรันทดมาก เห็นแม่ถูกกระทำชำเรามาตั้งแต่เด็กๆ รอวันแก้แค้น รอวันเอาคืน ไม่อยากรักใคร ส่วนอีกเรื่องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโดนสามีทิ้งโดนนอกใจ อีกเรื่องก็พลิกเล่นร้ายเรื่องแรก และมีความไม่เข้าใจในตัวเองว่าทำไมเราถึงเป็นคนไม่ดี ทำกับคนนั้นแบบนั้นแบบนี้ เลยทำให้คิดว่าเป็นปีที่ค่อนข้างหนักและดันเป็นคนที่อยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราก็เลยมีความกดดันตัวเองค่อนข้างสูง อยู่ดีๆตาลก็กลายเป็นคนที่กลัวซีนดราม่าไม่มั่นใจในซีนดราม่าเลย ไม่มั่นใจถึงขนาดที่ว่าอยู่ดีๆก็หาตัวละครไม่เจอ และเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาตลอด 10 ปีที่เล่นละครมา คือปกติเวลาเล่นละครดราม่ามันอาจจะมีวันที่เล่นดีมากๆ วันนี้ซีนนี้ร้องไห้ไม่ได้ แต่พอให้เวลากับมันสักแป๊บเราก็จะทำได้ ดังนั้นพอกลับมาถ่ายมือปราบมหาอุดพอมันหนักขึ้นถึงขั้นตาลเคยถ่ายโลเคชั่นที่เป็นบ้านเรา และเป็นซีนห้องนอนวันนั้นรู้สึกร้องไห้ประมาณ 8 ซีนทั้งวัน และร้องไห้แบบไต่ระดับมาก ร้องไห้แบบโกรธแม่ ร้องไห้แบบแค้น ร้องไห้แบบอยากฆ่าคน ร้องไห้แบบนี้อะไรแบบนี้